ถึงเหล่าเทวดาตัวน้อย พี่มาทำความสะอาดให้แล้วนะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า เจ้าหน้าที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กเข้าทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู จุดเกิดเหตุการณ์จากที่เคยรายงานข่าวไปค่ะ พร้อมทั้งทำความสะอาดถูพื้น โดยมีการพิมพ์ข้อความว่า พี่มาทำความสะอาดห้องเรียน ให้แล้วนะครับ เทวดาตัวน้อย เราก็เตรียมของไว้ให้พ่อแม่มารับของให้เด็กๆแล้วนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าว มีคนกดแชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยต่างอาลัยในการจากไปต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ